พอผมออกสื่อเยอะก่อนหน้าที่พี่จะมาเนี่ยคือผมมีรถ2คันมันมองว่าผมเนี่ยทำอะไรทำไมวาดรูปได้เยอะขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะคือรถเนี่ยก็คือเหมือนว่าเจ้าของเก่าไม่ไหวแล้วเอามาให้เราต่ออะไรประมาณนี้แต่คือคนอื่นมันมองว่าเราอะคือโอ้โหมึงเกิดมากเลยดาวรถใหม่อะไรที่มึงทำอยู่เนี่ยมันเป็นการที่มึงสร้างภาพขึ้นมาหรือเปล่าว่ามึงอะวาดรูปแต่จริงๆแล้วมึงก็ยังขายยาเหมือนเดิม
แล้วเทคนิคการสะบัดโป้งสะบัดแปรงล่ะพี่มันมีเรียกไหม
ไม่ครับของผมนี่ก็คือได้หมดพี่เทคนิคการสะบัดแปรงอะไรคือผมใช้แม่งทุกแปรงอะไอ้ที่มีอยู่อะ <laughs> ผมไม่ใช่ศิลปินครับพี่ผมเป็นแค่ขี้คุกอยากวาดรูปขายแค่นั้นเองครับ
แล้วจริงๆตอนนี้ไออาชีพวาดรูปเราเนี่ยทราบมาว่าคิวจองถึงปีหน้า
ปีหน้าไม่ใช่ปีนี้นะปีหน้าแล้วพี่ปี65แล้วเยอะเลยคือทำไม่ทันแล้วอะคือรายได้เนี่ยคือพี่มันใช้เวลาอย่างบางรูปเดือนหนึ่งผมได้
ถึง
7,500 7,500 ผมไม่พอถูกไหมพี่มันไม่พอมีออเดอร์เยอะจริงแต่เราทำไม่ทันคือมันไม่พอกระจายให้คนในกลุ่มแล้วก็ยังไม่ทันพอไม่ทันผมก็เลยต้องหันมาทำเสื้อผมก็ต้องหันมาทำเรซินเพื่อที่จะให้รายได้เนี่ยมันไปกับรายจ่ายผมได้
ถ้านับเม็ดเงินถ้าเราวาดบ้านถ้าตีเป็นเงินเลยนะมันจะได้เท่าไหร่
เป็นล้านเป็นล้านครับ
ล้าน
ครับเป็นล้าน
แต่นี่ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้แต่คือความตั้งใจผมเนี่ยคือเสื้อเนี่ยผมจะเอากำไรครึ่งหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ได้
แบ่งให้อดีตนักโทษคือแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาทักหาผมแล้วแบบว่าโอ้ยพี่ขอทุนหน่อย 3,000 อยากจะทำนู่นทำนี่โดยที่มันไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบว่า คืออยู่ดีๆมึงจะมาขออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ผมไม่ให้ สวัสดีครับผมบอมนะครับวรรณวัฒน์ หาญรุ่งเรืองกิจครับเป็นเจ้าของเพจขี้คุกเขียนรูปครับแล้วก็ทำธุรกิจร้านกาแฟกิโกชาครับอยู่ที่บรมราชชนนี28ครับ ก้าวแรกของการเริ่มเนี่ยผมรู้ไงผมเข้าใจว่าก้าวแรกคนคุกที่มันออกมาเนี่ยมันสำคัญนะผมวันที่ผมออกมาเนี่ยผมไปบอกกับเพื่อนหรือใครที่พอมีกำลังที่จะช่วยผมได้คือเขาปฏิเสธผมหมดเขามองว่าไอ้สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยมันเป็นการเพ้อเจ้อหรือว่ามันเป็นสิ่งเรื่องไร้สาระที่มันไม่สามารถจะทำให้อย่างผมเนี่ยกลับมาวาดรูปได้ คือยังไงก็ต้องกลับไปขายยาเหมือนเดิมไม่สามารถกลับไปเป็นคนใหม่ได้เลยไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้ผม มีหยิบยื่นโอกาสให้ผมคือเอายาเสพติดมาให้ผม แต่ผมไม่เอาไง พี่เพราะผมคิดว่าถ้าผมเริ่มแล้วเนี่ยผมจะหยุดมันยากหยุดมันยากคือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เงินเนี่ยวันหนึ่ง 20,000 มั่ง 30,000 มั่งเพราะว่ารายได้ผมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณ 300,000 ถูกไหมพี่แต่คือว่าพอตอนนี้ถ้าเรากลับไปจับเนี่ยแล้วเราได้กำไรจากตรงนั้นอ่ะมันเยอะพอมันเยอะเนี่ยเราจะลงไม่ได้แล้วเราจะไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเนี้ยที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้แล้วมันไม่มีทางพี่เรา เราจะใช้เงินเยอะกว่าเดิมแต่ผมเลือกเดินหนีเลยแล้วก็ไปหาคนที่พอจะช่วยผมได้ก็ยังไม่ได้อีกนะพี่มันก็คือจะมาได้ก็คือคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยคือคนใน Facebook เนี้ยคือเหมือนกับว่าเราโพสต์งานเก่าที่เราเคยวาดไปใช่ไหมในคุกทีเนี้ยแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็อยากได้รูปเนี้ยเขาก็เลยคือบอกผมก็พูดทำนองว่าคือผมไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์ผมไม่มีอะไรเลยผมออกมาเขาโอนตังค์มาให้ผมทุกคนให้ผมหมดซึ่งไม่ใช่คนรู้จักผมเลยนะพี่มันเป็นสังคมอะที่เขาให้ผมมา จริงๆเป้าหมายผมอะตอนที่ตั้งแต่ตอนที่ผมคิดอยู่ข้างในแล้วคือผมอยากจะทำร้านใช่ไหมพี่คือเป็นร้านเนี่ยคือไม่ว่าคืออดีตนักโทษจะทำอะไรออกมาเนี่ยหลังจากพ้นโทษมาแล้วก็คือเอามาขายที่ร้านได้เลยคือนี่คือเป้าหมายของผมนะแต่คือพอออกมาแล้วชีวิตจริงอะคือเป้าหมายมันเปลี่ยนก็เลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนก็คือสามารถเอาทุนไปดีกว่าอาจจะไม่เยอะนะพี่คือไอสิ่งที่ผมทำมันอาจจะไม่เยอะแต่ก็คือมันเป็นก้าวแรกให้คนคนนั้นแน่นอนคือก้าวแรกออกมาคนที่มันคิดจะกลับตัวมันมีเยอะมากเลยแต่คือไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมารองรับถูกไหมพี่โอเค เรือนจำเอาโครงการเข้าไปสอนโครงการอาชีพต่างๆเนี่ยเยอะมากพี่แต่ถามว่าพอเราออกมาใช้ในชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีทำขนมพี่คิดดูนะว่าหน้าลายตัวลายทำขนมขายผมถามว่าใครจะซื้อไม่มีใครซื้อแน่นอนโอเคถ้าเรามีอาชีพออกมาแล้วเราทำงานแล้วมันมีสถานที่หนึ่งที่สามารถให้อดีตนักโทษเนี่ยเอางานเข้าไปขายได้อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นที่ที่ให้นักโทษคนนั้นน่ะมีที่ถูกไหมพี่ มันยากมากเลยนะสำหรับผมการที่คนคนหนึ่งนะพี่ อยู่กับยาเสพติดมาทั้งชีวิตเลยนะอยู่ดีๆวันหนึ่งลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนที่กำลังจะเป็นแบบผมเนี่ยมองว่าผมสามารถยืนในจุดนี้ได้มันยาก
นี่ก็โดนด่าซ้ำๆซ้อนๆเลยพี่
อุ้ยด่ามีคำด่าผมทุกวันคำด่าที่ด่าสำหรับผมคือบอกว่าผมเนี่ยเพ้อฝันมึงอ่ะไม่ประสบความสำเร็จหรอกไอ้ที่มึงทำอยู่เนี่ยคือมึงหลอกลวงมึงไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มึงหลอกลวงบอกว่าผมเนี่ยคือสร้างภาพแล้วก็เบื้องหลังก็ยังทำยาเสพติดอยู่อะไรแต่ถ้าคนที่รู้จริงหรือคนที่คอยติดตามผมจริงเขาจะรู้ว่าผมทำอะไรมั่ง เจ้าหน้าที่บางคนโอ้ยมึงจะไปเรียนทำไมออกไปก็ขายยาเหมือนเดิม มีทุกวันครับ
จัดการกับมันยังไง
ไม่สนใจครับผมไม่สนใจผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ผมรู้ตัวเองดีว่าผมทำอะไรอยู่คำพูดพวกนั้นไม่สามารถทำให้ผม ดึงให้ผมไกลจากเป้าหมายของผมได้เลย
มีแต่เรา
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราแก้ปัญหายังไงพี่
ผมวางอุเบกขาไว้กับคำดูถูกพี่ผมไม่สนใจผมคิดว่าถ้าวันหนึ่งอะผมประสบความสำเร็จไอ้คำดูถูกพวกนั้นอะมันมาสร้างให้ผมพี่ไม่มีใครไม่เคยโดนนินทาพี่ พระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยผมก็เลยเลือกที่จะไม่ดูดีกว่าไม่ฟังดีกว่าเพราะว่ายิ่งฟังมันยิ่งบั่นทอนถูกไหมพี่พอยิ่งบั่นทอนเนี่ยเราขาดกำลังใจในการทำงานหรือว่ามันจะทำให้เป้าหมายเราเลอะเลือนไปกว่าเดิมผมจะไม่ฟังดีกว่าเลือกที่จะไม่ฟังเลือกที่จะอยู่เฉยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนตายไปแล้ว จริงพี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตายไปแล้ว คือผมมองว่าตอนที่ผมอยู่ข้างในนะงานศิลปะที่ผมทำเนี่ย มันมีคนเข้าไปซื้อพอมีคนเข้าไปซื้อเนี่ยแล้วก็สั่งให้เราวาดอีกมันก็เลยคิดว่าไอ้ตรงนี้ไงที่ผมสามารถเอาไปขายได้โดยที่ผมไม่ต้องกลับมาขายยาผมคิดแค่นี้เองผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมันขายได้พอมันขายได้พอมันมีช่องทางหรือมันมีอาชีพสำหรับผมแล้วผมก็เลือกที่จะทำมันดีกว่า พี่มันแล้วมันก็เป็นทุกคนถ้าอดีตนักโทษเนี่ย มีช่องทางหรือว่า มีอาชีพที่มันแน่นอนเนี่ยมันไม่มีใครอยากกลับมาเป็น มันมีแต่สิ่งที่ผมจะเตือนใจสำหรับผมเลยนะพี่ก็คือเป็นอาจารย์ของผมอาจารย์ของผมบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มา40 กว่าปีเขาหวังแค่ลูกศิษย์ของเขาคนเดียวที่เป็นแบบผมเอาจริงจังแบบผมนักโทษที่พ้นโทษออกมาแล้ว 100% ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา 70% จะกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีก 30% จะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกตามปกติเขาบอกกับผมว่ามึงอยากจะเป็น 70% หรือมึงอยากจะเป็น 30% มึงเลือกเอาแค่นั้นเองพี่ผมจะไม่ทำให้อาจารย์ผมเนี่ยเสียใจกับสิ่งที่เขาได้สอนผมมาเขาได้เลือกผมแล้วแค่นั้นเองครับคือมึงจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ได้ผมมาเริ่มต้นตอนที่ผมกำลังอายุจะ40แล้วตอนนี้แต่มันก็ยังทัน60เขายังเรียนจบได้เลยคือทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่างคือขอแค่มึงเริ่มแค่นั้นเองถ้ามึงเริ่มได้มันก็เริ่มได้
ถ้างั้นมันอยู่ที่อะไรที่ใจ
อยู่ที่ใจพี่มันทุกอย่างมันอยู่ที่ใจหมดแต่เขวได้ต้องรีบดึงตัวเองกลับมาครับผมก็เคยเขวนะเคยเขวเหมือนกันเคย ไปสังสรรค์กับเพื่อนจนแบบว่าแต่ก็เลยรีบดึงตัวเองกลับมาครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
แต่มันทำได้
ทำได้ครับทำได้ทุกคน สำหรับทุกคนที่คิดว่าตัวเองแย่อยู่หรือว่าแย่กว่าผมชีวิตแย่กว่าผมผมอยากให้มองผม อยากให้ทำเหมือนผมไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะพี่ ผมทำเพื่อคนข้างหลังผมไม่เคยเปรียบตัวเองว่าผมเป็นศิลปินหรือเป็นช่างเขียนอะไรผมไม่เคยเปรียบผมมองตัวเองว่าผมเป็นหินก้อนแรกเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรือนจำเนี่ยปลูกผมไว้ข้างในเรือนจำและโยนเมล็ดพันธุ์นี้ออกมาให้ผมเนี่ยเติบโตแล้วก็แผ่กิ่งก้านไอ้ความดีของเรือนจำที่ให้ผมมาเนี่ยกับผู้ต้องขังคนอื่นแค่นั้นเองผมมองผมว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆเองถามว่ามันภูมิใจไหมมันภูมิใจภูมิใจที่ว่าแม่ผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมออกมาเนี่ยแม่จะโทรหาผมทุกวันพ่อจะโทรหาผมทุกวันเข้าบ้านหรือยังอยู่ไหนต้องวิดีโอคอลทุกวันนี้ไม่เคยเพราะเขารู้เลยว่าผมไม่เอาเด็ดขาดผมจะไม่กลับไปทำเรื่องไม่ดีตั้งแต่ออกมาแม่ผมไม่เคยร้องไห้เลยสร้างความภูมิใจให้คนในครอบครัวเมื่อก่อนนะพี่ผมอายที่ลูกผมจะต้องไปรับรู้ว่าพ่อติดคุกและเพื่อนก็รับรู้ว่าเราติดคุกถูกไหมแต่ทุกวันนี้เพื่อนลูกผมเนี่ยทักมาถามลูกผมว่าใช่พ่อไหมใช่พ่อน้องไหมพ่อเก่งมากพ่อดังมากพี่มันคนละหนังคนละม้วนเลยนะมันภูมิใจนะมันภูมิใจนะลูกผมสองคนเนี่ยลูกผมคนเล็กไปตัดผมร้านตัดผมเคยดูคลิปผมอ้าวนี่ลูกพี่บอมเหรอเห็นไหมพี่พ่อเก่งนะคือมันมีคำพูดนี้กลับมา
คิดไปแล้วเป็นคนดีแม่งเท่กว่าเยอะเลย
เยอะมากหลายคนบอกว่าผมเปลี่ยนได้ไงผมยังเปลี่ยนได้เลยแล้วทำไมมึงจะเปลี่ยนไม่ได้ไอ้ที่มึงเจอมาเรื่องของมึงเนี่ย น้อยกว่ากูอีกผมว่า10 ปีชีวิตในคุก ติดครั้งแรกผมติดฟรี6 ปีถูกไหมผมสู้คดีชนะนะไม่มีใครเลวร้ายกับผมแล้วชิงทรัพย์ครับตำรวจเอาคดีชิงทรัพย์มาให้ผมครับ
แต่นั่นก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่ผมสู้ชนะออกมาศาลฎีกาครั้งที่2นี่คดีของผมเองคดียาเสพติดครับ
เพลินไปหน่อยเลยพี่
เพลินครับเพลินจนละเริงเขาเรียกละเริง
ตอนนั้นกี่ปีนะพี่
4 ปี 6ครับตอนรอบ2 4 ปีกว่าครับผม4 ปี 6ติดเต็มไม่เคยได้อภัย
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดพี่ยังมีคนมาพูดอยู่ก็พี่ก็เป็นขี้คุกโกรธไหม
ครับ ไม่ครับดีใจด้วยพี่ดีใจที่วันนั้นผมติดคุกนะครั้งนี้ถ้าผมไม่ติดคุกผมก็ไม่มีวันนี้หรอกพี่ใครจะมารู้จักผมถูกไหมผมก็ยังเป็นคนที่ยังต้องขายยาแล้วก็หลบๆซ่อนๆอยู่ในสังคมอยู่อย่างนั้นนะวันนี้ผมกล้าเปิดหน้าตัวเองออกมาออกสื่อผมไม่กลัวหรอกพี่คำว่าขี้คุกอะ Facebook ผมยังใช้คำว่าขี้คุกเลยเพราะดีผมชอบคำนี้